พาเที่ยว สิบเอ็ด สถานที่ ทริปเกียวโต โอซาก้า ชิราคาวาโกะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ วัดคิโยมิสึ หรือวัดน้ำใส เป็นวัดชื่อดังแห่งเมือง Kyoto ค่ะ มีน้ำตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหลผ่านวัดด้วยค่ะ และวัดนี้นะคะ ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกด้วยค่ะ มาขอพร เทพเอบิสึ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ โยนเหรียญลงไปก่อนแล้วค่อยขอพรค่ะ พาเพื่อนๆมาสักการะและขอพร องค์เจ้าแม่กวนอิม สิบเอ็ด พักพันกรค่ะ เป็นพระประธานของวัดแห่งนี้ค่ะบริเวณระเบียงวัดเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยค่ะ งานประดับไฟ นาบานะโนะซาโตะ จัดยิ่งใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่นากาชิมะรีสอร์ท จังหวัดมิเอะ ใกล้ๆกับเมืองนาโกย่าค่ะ ปีนี้มาในธีม The Golden Pyramid วัดโอซุคันนอน ตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นวัดพุทธชื่อดังของเมืองนาโกย่าเลยค่ะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ สามารถอธิษฐานขอพร เกี่ยวกับเรื่องการเรียน การศึกษา และเรื่องความสำเร็จทางธุรกิจค่ะ ให้โยนเหรียญลงไปก่อนนะคะ ค่อยอธิษฐานขอพรค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้ถนนช้อปปิ้งที่เรียกว่าโอซุช้อปปิ้งอาร์เคดค่ะ เมืองกุโจฮาจิมัง จังหวัดกิฟุ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นเมืองแห่งสายน้ำค่ะ บรรยากาศดี มีภูเขา มีลำธาร น้ำใส เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ
โหนี่สวยกว่า ต้นน้ำ
พามาชมปลาคาร์ฟตัวใหญ่ แหวกว่ายอยู่ในสายน้ำ น้ำใสมากค่ะ
เห็นหน้าของแอนสีทอง
ว้าว วิวสวยน้ำใส อากาศก็ดี เป็นธรรมชาติมากค่ะ เห็นแล้วสดชื่นเลยค่ะ ทาคายาม่า จังหวัดกิฟุ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถนนซันมาจิ ย่านเมืองเก่า มีอาคารบ้านเรือน สมัยยุคเอโดะ บรรยากาศเหมือนย้อนไปในอดีตเลยค่ะ
เขาเหมือนสาเก
เมืองเก่าบรรยากาศดีดีค่ะ หมู่บ้านมรดกโลก ชิราคาวาโกะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นหมู่บ้านชาวนาที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตั้งอยู่ในหุบเขาในเขตจังหวัดกิฟุค่ะ เมื่อมาเที่ยวที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ แนะนำหนึ่งจุดนะคะ ที่อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะ คือบ้านโบราณสามหลังค่ะ หมู่บ้านชิราคาวาโกะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีเลยค่ะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่จะมีงานประดับไฟช่วงฤดูหนาวค่ะ จะเปิดเฉพาะคืนวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่กลางเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ เวลาที่เริ่มเปิดไฟนะคะ ห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ ทางไปศาลเจ้า ฟูชิมิ อินาริ หรือศาลเจ้าจิ้งจอก ที่เมือง Kyoto ค่ะ ศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นจะโยนเหรียญลงไปก่อนแล้วค่อยขอพรค่ะ ที่นี่นะคะมีจุดเด่นคือมีเสาโทริอิเป็นจำนวนมากค่ะ จนได้ชื่อว่าเสาโทริอิพันต้นแห่ง Kyoto ค่ะ ปราสาทโอซาก้าที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปราสาทโอซาก้าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองโอซาก้าเลยค่ะ เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญเดินทางมาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ ตัวปราสาทจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ชั้น ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงหินคอนกรีตสูง คูน้ำ และสวนนิชิโนมารุค่ะ รอบตัวปราสาทมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เรียกว่าสวนปราสาทโอซาก้า สามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ เวลาที่เปิดให้เข้าชมคือ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ตุ๊กมาเที่ยวที่นี่เดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ อุณหภูมิประมาณ หกถึงเจ็ด องศาค่ะ ศาลเจ้านัมบะยาซากะ อยู่ที่โอซาก้าค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือจะมีรูปปั้นหัวสิงโตขนาดยักษ์ คนนิยมมาถ่ายรูปจุดนี้กันเยอะเลยค่ะ ที่นี่คนนิยมมาขอพรเรื่องการค้าขาย การเรียน และความรักค่ะ ตลาดคุโรมง ตลาดปลาที่โอซาก้าค่ะ ย่านโดทงโบริ มีร้านค้า ร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง อยู่ใจกลางเมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆค่ะ ป้ายกุริโกะ จุดถ่ายรูปยอดนิยมที่โอซาก้าค่ะ ย่านโดทงโบริ โอซาก้า ตอนกลางคืนค่ะ บรรยากาศก็จะคึกคักเลยค่ะ
น่ากิน